ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ปางอุ๋ง นี่โดย Xmax 300 นะครับนี่ บรรยากาศดีมากๆนะฮะ ผมพาไปเดินเล่นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ นี่ก็จะมีคนมาตกปลา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหลักกิโลเนาะ บรรยากาศดีๆนะฮะอุณหภูมิน่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าองศานะฮะ ตอนบ่ายสี่ไม่ถึงสิบ่ายสามโมงนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พัก นี่ อันนี้อะไรเนี่ย แพเออนี่มีแพด้วย นะฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะนี่ มีแพบริการ จุดกลางเต็นท์น่าจะอยู่ประมาณทางนู้นนะ นู่นแหละ นี่ ก็ วันนี้ผมคง วันนี้ก็คงไม่ได้พักที่นี่นะฮะจริงๆผมเอาเต็นท์มาอยู่นะแต่ว่า ดูกรมอุตุแล้วเหมือนฝนจะมานะฮะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานผมไปที่ปายเนาะที่ปายก็ ก็ลังเลอยู่ว่าจะกางเต็นท์ดีไหมแต่สุดท้ายก็เข้าที่พักนะฮะก็จริงๆด้วยเพราะว่าตอนกลางคืนมาฝนตกนะฮะแต่ว่าตอนเช้าอากาศ สดใสนะฮะมีหมอกด้วยที่นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะ บรรยากาศก็มีฝนตกบ้างนะฮะตกตกหยุดหยุดนะฮะช่วงนี้มันเป็นช่วง อะไรนะเมฆมากนะฮะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโอกาสฝนตกสูงนะฮะตั้งแต่ได้สองวันแล้วนะ ขับรถมาก็ ก็ไม่มีแดด <laughs> ไม่มีแดดเลยแต่ถือว่าโชคดีนะฮะก็โดนน้ำฝนเล็กๆน้อยๆไม่ได้เปียกปอนอะไรมากมายนี่นี่นี่ดูบรรยากาศนะฮะ อ่านี่นี่นี่ เห็นไหม อ้าว อยากกางเต็นท์ตรงไหนก็ได้นะฮะ นี่ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะฮะก็เลย ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแหละนะฮะเห็นกางอยู่สองหลังมั้งตรงข้างนู้นนะฮะ ก็เดี๋ยวพามาเดินดูนะฮะ รู้สึกจะมี ทางเข้านักท่องเที่ยวอยู่ตรงทางด้านนู้นนะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน หมอกหรือควัน <laughs> ควันนะครับนี่เขาเผาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะนี่คือค่าบริการนะฮะ ก็ตามนี้เลย มียานพาหนะมานะฮะมีที่นอนไหมนะฮะ เด็กผู้ใหญ่นะฮะ ประมาณนี้ ไปถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้นะฮะ วันนี้ยังไม่มีใครเข้าพักเลย <laughs> เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกนะฮะเพิ่งหยุดตกไปก็เลย เอ่อ ไม่พักหรอกนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะ ถ้าเราไม่พักนี้ไปพักที่ไหนดีแต่ว่าอยู่บ้านรักไทยอ่ะ โอเคอยู่นะที่พักอะไรก็โอเคอยู่นะฮะ แต่ค่อนข้างจะจะว่าแพงก็ไม่ใช่หรอกราคามันก็จะประมาณนี้แหละพันนะฮะ พันพันนิดๆนะฮะที่ที่บ้านรักไทยนะฮะ แต่อยู่ที่นี่ก็ห่างจากแม่ฮ่องสอนประมาณสักสามสิบกิโลได้มั้ง หรือว่าเราจะไปพักที่แม่ฮ่องสอนดี อ่า <laughs> คือช่วงนี้มันเป็นช่วงมรสุมเป็นช่วงพายุนะฮะผมก็เลยอยาก หาที่พักแบบแห้งๆนิดนึงนะฮะไม่อยากกางเต็นท์ที่จริงก็เต็นท์มาอยู่นะแต่ว่า มันไม่อยากกางเต็นท์เท่าไหร่ ตอนนี้นะฮะมาถึงแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ผมอยู่ที่ Green Mountain นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะนอนที่นี่แหละ นะฮะ ฝนตกพอดีเลย บรรยากาศไม่รู้ตอนเย็นจะได้ไปขี่รถเล่นไหม <laughs> อยากไปข้างบนตรงนู้นนะเขาเรียกพระธาตุอะไรนะ อ่าจะได้เห็นวิวรอบๆเลยเนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องก่อนนะฮะ โอ้โห สุดยอด นี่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  ข้างหลังนะฮะ ว้าวอลังการงานสร้างมากเลยฮะ แม่ แม่ฮ่องสอนเนี่ย มันสวยงามจริงๆ <laughs> โอเค นี่ ธาตุสวยงามฮะ นี่ท่านผู้ชมอยากให้ดูอะไรนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่พระธาตุดอย กองมูนี่สวยงามมากแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ นี่โอ้โหดูวิวฮะดูวิวสกอน ดูวิวสกอน ว้าว นี่คือตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ นี่ หลังจากที่ขับรถมาหลายชั่วโมงนะฮะจากอำเภอปายนะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างวิว สวยงามไหมสวยงามไหม ก็ที่จริง ขึ้นบันไดเดินขึ้นบันไดมาตรงนี้ก็ได้เนาะแต่ผมขี่รถขึ้นมาทางด้านหลัง นี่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  ดูสิ นี่ วัดสวยฮะ คือวิววิวมันสวย คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นี่ดูสิ วัดพระธาตุดอยกองมูนะฮะ วิวสวยมากเลยอะ วิวสวยมากๆเลย